สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับที่ผม SXmusel แล้ววันนี้เราอยู่ในแบบที่มีชื่อว่า Obby But You Have Bones นะครับ ก็คือ Obby แต่คุณมีกระดูกนั่นเองนะ ก็เป็นการ Obby เฉยๆนะ ก็ไม่มีอะไรมาก อันนี้ผมก็เพิ่งเข้าเกมมาเมื่อกี้นะ แล้วก็มีเงินอยู่สองร้อยสี่สิบบาทนะ ตรงนี้เห็นไหมแล้วก็ไปเริ่มเล่นดีกว่า มีเวลานับด้วยทุกคนสี่นาทีนะ อันนี้เป็น checkpoint ทุกคน อันนี้ checkpoint ที่หนึ่งนะ checkpoint ที่สอง อ๋อ อันนี้เป็นลาวาทุกคนพื้นลาวาแล้วค่อยๆหายไป อันนี้ไม่ยากทุกคน มีมีคนอยู่กับเราเนี่ยทุกคน ตัวสีส้มเตอเลย อ่า ไม่ยากนะ ไม่ยากนะ เอาบี้ที่สามไอ้ checkpoint สามทุกคน เป็นหมุนๆนะหมุนๆนะ คล้ายๆยาแคปซูลทุกคน ไม่ยากอุ้ยทุกคนผมชนทุกคน โอ้กระดูกแดงเลย ผมว่าในไม่ช้านิ้วผมน่าพิการทุกคน อีกไม่นานนะ โอเค ง่ายๆทุกคนง่ายๆ checkpoint ที่สี่ทุกคน เอาทุกคนด่านซ้ำเอาเอ้ย โอ้เห็นเพื่อนรีบไป โอ้โอ้โอ้ผมตาย โอ้ ผมไม่น่าวิ่งตามเพื่อนเลย โลภเกิน อ๋อรอรอโอเคมาแล้ว checkpoint ที่ห้านะทุกคน ยาแคปซูลรอบสองนะ ทำไมด่านมันซ้ำกันอ่ะ ตอนนี้ผมไม่ติดอันดับทุกคนมีอันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามทุกคน โอเคแคปซูลง่ายอยู่ทุกคนแคปซูลง่ายอยู่ checkpoint ที่หกนะอันนี้เป็นเหมือนอะไรขนมปังขนมปังก้อนเหรอเอาเอา ผมตกตายทุกคน ขนมปังก้อนมีซอสสีชมพูนะผมว่า เมื่อกี้เห็นเพื่อนตกตายไปแล้วนะทุกคน โอเค checkpoint ที่เจ็ดนะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อเครื่องเครื่องกระโดดเอ้าทุกคนผมตายเอ้า โอ้ไม่น่าลองเลย เนี่ยทุกคนมันผ่านได้ใช่ไหมนี่ไง มันไม่ได้สร้าง damage ให้เราทุกคนกระดูกผมยังอยู่ดีนะสีขาวทุกจุดนะทุกคน โอเค checkpoint ที่แปด อันนี้ก็กระโดดธรรมดาทุกคนสีดำเลยผมต้องทันได้ทุกคนผมต้องทันให้ได้แซงที่สามได้ผมก็พอใจแล้ว checkpoint ที่เก้าทุกคน checkpoint ที่เก้า ยาแคปซูลรอบสองทุกคน กระโดดกระโดดไปนะทุกคนกระโดดไป อันนี้ผมผมรีบแล้วเอ้ย checkpoint เอ้ยผมอันดับสามทุกคนผมอันดับสามแล้ว checkpoint ที่สิบนะอันนี้คืออะไรอ่ะเป็นปุ่มๆนะอ๋อกระโดดได้โอเค แต่นี่ดีกว่าไปเลยเอ้ยโอ้เกือบทุกคนเกือบ ผมเกือบได้ลงโลกแล้วแม่ง โอเคยาแคปซูลรอบสองไอ้รอบสามอะ สามหรือสี่วะ เอ้ยเอ้ยโดนโดนโอ้ยกระดูกแดงกระดูกแดง สองจุดทุกคนสองจุดเลย เกือบหักเกือบหักแต่กลับมาได้ อันนี้เป็นอ่าหอคอยทุกคนหอคอย ต้นไม้อะไรวะผู้ฆ่ายักษ์ เข้าไปทุกคนเข้าไปนิดเดียวทุกคนนิดเดียวโอเคถึงแล้วทุกคนถึงแล้วถึงแล้ว สวยงาม มีก้อนเฟรนช์ฟรายให้ผมโดดด้วยทุกคนโอเคผ่านแล้ว checkpoint ที่สามแคปซูลอีกแล้วแคปซูลรอบที่ห้าแล้วป่ะ โอ้ยังบ่อยทุกคนยังบ่อยโอเคง่ายง่ายง่ายแคปซูลผ่านชิวๆผมว่าผมใกล้เพื่อนนะทุกคนเอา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 อะไรอ่ะเอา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  อะไรทุกคนอันนี้คืออะไรอะเอ้า อันนี้คือผมพลาดโดดพลาดใช่ไหมเนี่ยโอเค ยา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  เกือบทุกคนเกือบผมโดนผมเกือบโดนแล้วนะ ขนมแครกเกอร์ชนตูด ด่านที่สิบห้าทุกคน อันนี้เป็นทีละชั้นทุกคนอ่าโดด หลบหลบหลบโดดเข้าไปโดดเข้าไป โอเคได้อยู่ เอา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 ไม่ได้ทุกคนไม่ได้แล้วทุกคนไม่ได้แล้วโอ้ โอเค อือหือ เอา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 โอ้โดนลงอ่ะ อะไรอ่ะ เข้าไปอ่าฮะ โอเคโอเค โอเค เอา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  โอ้ผมพลาดจุดสุดท้ายทุกคนผมจะผ่านแล้วยี่สิบเก้าวิ ขอผ่านจุดนี้ได้ขอผ่านจุดนี้ได้ พอเลย เอาโอ้ โอ้ไฟลุกหัวด้วยโอ้ หัวผมไหม้แล้วมั้งเนี่ย ค่อยไปทุกคนค่อยไปนะ สิบสามวิสิบสามวิทุกคนสิบสามวิ โอ้โอ้จบแล้วทุกคนโอ้ผมผ่านด่านนี้ไม่ได้ อะไรอ่ะ โอ้จบแล้วทุกคน เอ้าผมได้ที่หนึ่งเฉยเลยทุกคน <coughs> ก็ผมได้เหรียญเอาไว้ทำอะไรอ่ะกด backpack อ๋อซื้อพวกของเสริมได้เอ้ยผมมี bear trap ทุกคนผมจะซื้อ bear trap อ่ะ น่าซื้อมากทุกคนไหนลองใช้ดิ โอ้ทุกคนเข้าไปใกล้เลยทุกคน ผมขอใช้ bear trap จบเลยจบเลย เอ้ยกรรมกรกรรมกร มีคนอยู่หลังคนมีมีคนอยู่หลังผมนะ ใช้ดิใช้ใช้ใช้ คืออะไรอ่ะ เพื่อนเยี่ยมหน่อยเพื่อนเยี่ยมหน่อย ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เยี่ยมให้หน่อยเถอะเยี่ยมให้หน่อยเถอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงตรงตรงโอ้โห นิดเดียว เอาเอาเฮ้ยเขาโดนอะไรอ่ะเอ้าฮะเขาโดนอะไรตกมาเลยคน อ่ะ เฮ้ยมีคนโดนอ่ะ <laughs> มีคนโดนกับดักผมนะเอาเอาโดนโดนโดนเอาตายตายตาย ผมว่าก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันนะครับทุกคน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยผมด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้าจุ๊บจุ๊บจุ๊บทุกคนนะครับ